สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านที่กำลังติดตามรับฟังคลิปข่าวของมี่ม่อนจากช่องไอสัตว์กูขำนะคะ วันนี้มี่ขอนำเสนอซีรีส์อุ้มฆ่าอาจารย์สุรชัยแซ่ด่านและสหายผู้ติดตาม ชัชชาญบุปผาวันหรือสหายภูชนะ และไกรเดชรือเลิศหรือสหายกาสลอง โดยจะขอนำเสนอเป็นภาษาและสำนวนการพูดในลักษณะเฉพาะตัวของอาจารย์ประวินเอง เพื่อให้ได้อรรถรสในการรับฟัง อุ้มฆ่าตอนที่ 6 สุรชัยแซ่ด่านหรือสุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์เกิดวันที่ 24 ธันวาคม ปี 2485 ที่ตำบลท่าพระยา อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช จบการศึกษาจากสาขาวิชารัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ก่อนจะเข้าสู่แวดวงการเมืองมีอาชีพซ่อมวิทยุและโทรทัศน์มาก่อน ต่อมาสุรชัยเริ่มเป็นที่รู้จักในวงการเมืองหลังช่วงเหตุการณ์ 6 ตุลาคม จากการเป็นสมาชิกคนสำคัญของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ที่เคลื่อนไหวแบบยุทธวิธีกองโจรในป่า จากนั้นสุรชัยได้เข้าร่วมการเมืองในระบบรัฐสภา ด้วยการเป็นสมาชิกพรรคความหวังใหม่จากการชักชวนของพลเอกชวลิตยงใจยุทธ ลงสมัครสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดนครศรีธรรมราชและผู้สมัครพรรคไทยรักไทย แต่ไม่ได้รับการเลือกตั้ง นอกจากนี้สุรชัยยังเคยเข้าร่วมชุมนุมขับไล่คมช.ที่สนามหลวง ต่อมาได้แยกตัวออกมาจัดตั้งกลุ่มแดงสยาม ร่วมกับจักรภพเพ็ญแข โดยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับกลุ่มนปช.อีกต่อไป ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2554 สุรชัยถูกตำรวจจับตามหมายศาลอาญาเลขที่ 27/2554 ในข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ กฎหมายอาญามาตรา 112 หลังจากปราศัยบริเวณท้องสนามหลวง ศาลอาญามีคำพิพากษาให้จำคุก 7 ปี 6 เดือน หลังถูกปล่อยตัวออกจากเรือนจำสุรชัยก็เคลื่อนไหวทางการเมืองน้อยลง มีเพียงการนำสิ่งของสัญลักษณ์การต่อสู้ทางการเมือง เช่น หมวก เสื้อยืด ไปจำหน่ายตามที่ชุมนุมต่างๆของคนเสื้อแดง และเมื่อคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ก่อรัฐประหารเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 สุรชัยก็ตัดสินใจลี้ภัยการเมืองไปยังประเทศลาว จนศาลทหารได้ออกหมายจับในข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งคสช.ผ่านมาจนถึง 2561 สุรชัยและผู้ติดตามรวม 3 คน หายไปจากที่พักในลาวในวันที่ 12 ธันวาคม ข่าวความคืบหน้ามีเพียงการพบศพ2ศพที่ริมแม่น้ำโขง จากการตรวจ DNA ผลออกมาตรงกับสหายกาสลองและสหายภูชนะ 2 ผู้ติดตามที่หายตัวไปพร้อมกับสุรชัยแซ่ด่าน ย้อนหลังกลับไปในวันที่ 12 ธันวาคม วันนั้นไม่มีใครรู้ล่วงหน้าได้ว่าจะเป็นวันที่สุรชัยจะมีโอกาสติดต่อสื่อสารกับคนอื่นๆได้เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่วันถัดมาเพื่อนผู้ลี้ภัยทางการเมือง ซึ่งอยู่ในประเทศลาวจะเดินทางไปหาเขาที่บ้านพัก และพบว่าสุรชัยพร้อมกับผู้ติดตามอีก2คนไม่อยู่ที่บ้านพัก กระทั่ง 10 วันให้หลังเพื่อนผู้ลี้ภัยอีกคนได้เดินทางไปหาพวกเขาที่บ้านพักอีกครั้ง ก็ได้สังเกตพบว่าไม่มีใครอยู่ในบ้านเช่นเดิม นอกจากนี้ยังพบว่าบ้านพักไม่ได้ล็อกกุญแจ ส่วนรถตู้ที่เคยใช้งานประจำก็ยังจอดอยู่ และเครื่องใช้ส่วนตัวก็ไม่ได้หายไป พบแต่ร่องรอยของการดื่มกิน คือมีเบียร์ที่เปิดไว้หลายขวด และอาหารที่ยังหลงเหลืออยู่บนโต๊ะ คาดว่าการอุ้มหายอาจจะมาจากขบวนการนกต่อ เช่นเดียวกับในกรณีของเบียร์หรือดีเจซุนโฮ ไม่แน่ชัดว่าเกี่ยวข้องกันหรือไม่ แต่ในช่วงที่สุรชัยและผู้ติดตามหายตัวไปนั้น เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับการเดินทางไปเยือนนครเวียงจันทร์ของประยุทธ์จันทร์โอชา พร้อมด้วยประวิตร วงษ์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในเวลานั้น นอกจากนี้ยังเป็นเรื่องที่รู้กันในหมู่ผู้ลี้ภัยว่า ช่วงเวลานี้ต้องหลบจากที่อยู่เดิมสักพักหนึ่งก่อน เพราะว่าสุรชัยเลือกที่จะไม่หลบไปไหน เลือกที่จะอยู่ที่บ้านพักเดิมโดยไม่ออกไปข้างนอก ข่าวคราวของสุรชัยและผู้ติดตามทั้งสองคนเงียบหายไปเกือบครึ่งเดือน จนกระทั่งหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นในจังหวัดนครพนมและสื่อหลักอย่างข่าวสดและสำนักข่าวไทยเผยแพร่ข่าวการก่ออาชญากรรมโหดฆ่าผ่าท้องควักไส้ออกและนำแท่งปูนยัดเข้าไปในร่างกายเพื่อนำไปทิ้งถ่วงลงแม่น้ำโขงสภาพศพถูกมัดแขนและขารัดคอถูกทุบจนใบหน้าเละ เนื้อหาในข่าวช่วงนั้นระบุว่ามีการพบศพทั้งหมด 3 ครั้ง การรายงานข่าววันแรกคือวันที่ 26 ธันวาคม ที่บ้านท่าจำปา อำเภอท่าอุเทน แต่กลับมีข่าวต่อมาว่าศพดังกล่าวได้หลุดลอยไปตามกระแสน้ำ แม้จะมีเชือกขนาดใหญ่ผูกที่ศพ ถัดมาอีกในวันที่ 27 ธันวาคม มีการพบศพที่หน้าวัดหัวเวียง ตำบลธาตุพนม และวันที่ 29 ธันวาคมที่บ้านท่าสำราญ ตำบลอาจสามารถ มีการพบศพอีก2ศพ อย่างไรก็ตามยังไม่มีอะไรยืนยันได้ว่าศพที่พบใน2วันหลังเป็นหนึ่งในศพที่ถูกอ้างว่าหลุดลอยไปกับกระแสน้ำ กระทั่งวันที่ 21 มกราคม 2562 ผลการพิสูจน์ DNA ได้ยืนยันชัดเจนว่า ศพทั้งสองที่ถูกพบนั้นคือสหายภูชนะและสหายกาสลอง ในขณะที่สุรชัยยังไม่มีใครพบว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเสียชีวิตไปแล้ว และหากเสียชีวิตไปแล้วก็ยังไม่มีใครพบว่าศพของเขาอยู่ที่ใด การเคลื่อนไหวทางการเมืองของสุรชัยในช่วงที่ลี้ภัยทางการเมืองอยู่ในประเทศลาวนั้น เขาได้จัดรายการวิทยุลงใน YouTube ที่เรียกในหมู่ผู้ฟังว่าวิทยุใต้ดิน นำเสนอเนื้อหาที่วิพากษ์วิจารณ์การเมืองไทย รัฐบาลเผด็จการและสถาบันกษัตริย์ กระนั้นก็ตามต้องบอกก่อนว่าในกลุ่มผู้ลี้ภัยเองแม้จะมีจุดร่วมที่ไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหารและการใช้อำนาจนอกระบบเข้าแทรกแซงการเมือง แต่กรอบมุมมองต่อสถานการณ์และแนวทางการเคลื่อนไหวและการต่อสู้ทางการเมืองจากนอกประเทศก็แตกต่างกันไปและการเคลื่อนไหวของสุรชัยเองก็เป็นคนละส่วนกับการเคลื่อนไหวต่อสู้ของกลุ่มสหพันธรัฐไทย มีการตั้งข้อสังเกตกันว่าการหายตัวไปของสุรชัยและการพบศพผู้ติดตามทั้งสองซึ่งลอยมาติดตลิ่งแม่น้ำโขงนั้น อาจเป็นผลจากปฏิกิริยาโต้ตอบจากเหตุการณ์ที่กลุ่มสหพันธรัฐไทยได้เชิญชวนให้คนที่ติดตามวิทยุของกลุ่มออกมาเคลื่อนไหวโดยใส่ชุดดำและติดธงสัญลักษณ์ของกลุ่มซึ่งมีลักษณะคล้ายธงชาติไทยและเป็นธงที่มีเพียงสีขาวและสีแดงแต่ไม่มีสีน้ำเงินในวันที่ 5 ธันวาคม 2561 ตามสถานที่ต่างๆทั้งในกรุงเทพมหานครเช่นบริเวณสกายวอล์คทางเชื่อมห้างมาบุญครองและต่างจังหวัดจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นมีผู้ที่ถูกจับกุมดำเนินคดีไปเป็นจำนวนหลายราย ทางด้านป้าน้อยหรือปราณีด่านวัฒนานุสรณ์ภรรยาของสุรชัยได้ยืนยันอย่างหนักแน่นว่าสุรชัยเสียชีวิตแล้วจริงๆโดยศพ1ใน3ที่พบเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2561 ที่ตำบลท่าจำปา อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมนั้นเป็นศพของสุรชัย เพราะดูจากสภาพศพและขาขวาที่งอ เพราะเคยโดนรถชนอีกทั้งเป็นศพที่หายไปก่อนที่เจ้าหน้าที่จะไปพิสูจน์พลิกศพ จึงเหลืออยู่แค่2ศพ จึงเชื่อว่าเป็นการทำลายหลักฐานและน่าจะมีการนำศพไปฝังไว้ที่ใดที่หนึ่ง คงไม่ใช่นำไปเผา เพราะศพเปียกจะทำลายยาก มีการสันนิษฐานว่าสุรชัยและพวกอีก2คนอาจจะถูกนำตัวออกมาจากฝั่งลาว และนำตัวมาสังหารอย่างโหดเหี้ยมในฝั่งไทย เพราะหากสังหารในฝั่งลาว แล้วโยนศพลงแม่น้ำโขง ศพคงไม่ลอยมาไกลถึงฝั่งไทย และลอยขึ้นในสถานที่ที่ใกล้เคียงกันแบบนี้ สุรชัยเคยบอกว่า หากตัวเองเสียชีวิต แต่ประเทศไทยยังไม่เป็นประชาธิปไตย ขออย่าเพิ่งเผาศพ แต่ให้แห่ไปทุกจังหวัด มาวันนี้ศพที่จะแห่ก็ยังไม่มีให้เห็น ในตอนหน้าจะกลับมาเล่าเรื่องการสังหารคนทั้งสามที่มีวิชาไสยศาสตร์เข้ามาเกี่ยวพันด้วย อุ้มฆ่าตอนที่7 ทฤษฎีวิธีและความเชื่อในไสยศาสตร์ ศพที่ลอยขึ้นมาเหนือลำน้ำโขงนั้นถือเป็นความป่าเถื่อนอย่างถึงที่สุดกับคนที่ทำร้ายผู้ลี้ภัยทั้ง3คน ที่โหดร้ายกว่านั้นในกรณีของสุรชัยแซ่ด่าน แม้แต่ศพก็ยังไม่คืนให้ครอบครัวของเขา มันทำให้การไว้ทุกข์ไม่มีวันจบสิ้น ในจุดนี้ดิฉันขอประณามคนร้ายที่กระทำการอุกอาจได้ถึงเพียงนี้ อย่างที่เราทราบกันสภาพศพที่ลอยเหนือน้ำนั้นถูกห่อด้วยกระสอบสีน้ำตาล เมื่อเปิดห่อก็จะพบกับศพที่ถูกมัดมือ มัดเท้า ใบหน้าถูกตีจนเละ สภาพที่ถูกมัดอยู่ในลักษณะกึ่งนั่งกึ่งยืน หรือเรียกว่าอยู่ในท่าคุกเข่าก็ได้ มือไพล่หลัง นอกจากนี้ท้องถูกผ่าเอาไส้ออกแล้วเทปูนซีเมนต์ลงไป ก่อนที่จะมัดด้วยกระสอบแล้วเอาตาข่ายมัดอีกที เพื่อเอาไปถ่วงน้ำ เรื่องการสังหารแบบนี้มีผู้ให้ความเห็นในหลายทฤษฎีอาทิ การเอาซีเมนต์เทใส่ท้องนั้นก็เพื่อให้การถ่วงน้ำเป็นไปได้ง่ายขึ้น หรือเพิ่มน้ำหนักให้กับศพ แต่เอาจริงๆแล้วท้องคนเราจะรับซีเมนต์ได้เท่าไหร่กัน ซึ่งเมื่อสภาพศพขึ้นอืดเต็มที่ ซีเมนต์ตรงนั้นก็เอาไม่อยู่ ดังนั้นมันเลยมีการวิเคราะห์กันว่า หรือคนร้ายจงใจให้ศพลอยขึ้นมาเพื่อข่มขู่ผู้ลี้ภัยคนอื่นๆว่า หากไม่ยุติการพูดเรื่องเจ้า จุดจบต้องเป็นแบบนี้เช่นกัน แต่โดยส่วนตัวแล้วดิฉันไม่ค่อยเชื่อทฤษฎีนี้เท่าใดนัก เพราะในกรณีของดีเจซุนโฮและโกติ คนร้ายจงใจที่จะทำให้ศพสาบสูญ แล้วทำไมจึงอยากให้ศพทั้งสามลอยขึ้นมาเหนือน้ำ แต่ในขณะเดียวกันหากไม่จงใจให้ศพลอยเหนือน้ำ ก็เท่ากับเป็นความผิดพลาดในการอำพรางศพ อันนี้ก็ไม่น่าเชื่อถืออีก เพราะดิฉันค่อนข้างมั่นใจว่า คนที่ลงมือสังหารล้วนเป็นมืออาชีพ จะอยู่ในกองทัพหรือฝ่ายตำรวจก็ตาม ดังนั้นการปล่อยให้ศพปรากฏต่อสาธารณชนจึงยังเป็นที่ถกเถียงกันมากกว่าว่าทำไมจึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น หลังจากข่าวนี้ปรากฏต่อสาธารณะไม่นาน ดิฉันได้รับโทรศัพท์จากนักการทูตประเทศยุโรปประเทศหนึ่งที่สายตรงมาถามจากกระทรวงการต่างประเทศของเขาเพื่อสอบถามความเห็นของดิฉันเรื่องการตายของบุคคลทั้งสาม เอาจริงๆดิฉันไม่รู้อะไรมากไปกว่าที่ปรากฏในสื่อจึงทำให้การสนทนาวันนั้นนักการทูตท่านนั้นไม่ได้อะไรมากไปจากดิฉัน แต่ที่สำคัญมากกว่านั้นนักการทูตคนนั้นต่างหากที่ให้ข้อมูลดิฉันมากมาย ส่วนหนึ่งมาจากงานทางด้านข่าวกรองโดยบอกกับดิฉันถึงขั้นตอนของการสังหารดังนี้ เหยื่อทั้งสามถูกอุ้มจากบ้านพักในลาวจากนั้นข้ามไปสังหารฝั่งไทย โดยช่วงเวลาของการสังหาร เหยื่อทั้งสามถูกบังคับให้คุกเข่า มือไพล่หลังถูกมัดมือมัดเท้า ในเหตุการณ์ทั้งหมดมีการบันทึกภาพไว้ ซึ่งจริงๆแล้วมีการบันทึกภาพไว้ทั้งหมด ในการสังหารเหยื่อแต่ละคนเพื่อนำไปให้วชิราลงกรณ์ดู อันเนื่องมาจากวชิราลงกรณ์ชอบดู และเพื่อเป็นการยืนยันว่าเหยื่อเสียชีวิตจริงๆจากนั้นให้เหยื่อแต่ละคนกล่าวคำขอโทษราชวงศ์ที่เคยล่วงเกินมาก่อน เมื่อมีการขอโทษแล้วคนร้ายจะเดินไปด้านหลังของเหยื่อ แล้วใช้เชือกรัดจนขาดใจตายวิธีการรัดคอก็จะเป็นวิธีที่ใช้กับเหยื่อรายอื่นรวมถึงต้าวันเฉลิมด้วย จนเสียชีวิตในท่านั่งคุกเข่าแบบนั้น นั่นจึงเป็นที่มาว่าทำไมเมื่อศพลอยเหนือน้ำก็อยู่ในท่าคุกเข่าแบบเดียวกัน นอกจากนี้ก่อนถ่วงน้ำยังมีการเอาไม้ตีจนใบหน้าเละ ส่วนหนึ่งเพื่อต้องการปกปิดรูปพรรณสันฐานของเหยื่อให้จำไม่ได้ว่าใครเป็นใคร นักการทูตฝรั่งท่านนั้นเล่าด้วยว่าการผ่าท้องยัดคอนกรีตอาจมีที่มาที่ล้ำลึกมากกว่านั้นกล่าวคืออาจไม่เป็นเพียงแค่การต้องการถ่วงน้ำเท่านั้นแต่มันมีความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องอย่าลืมว่าเจ้าไทยโดยเฉพาะวชิราลงกรณ์เชื่อเรื่องไสยศาสตร์โชคลางอย่างมาก นักการทูตให้ความเห็นว่าการคว้านท้องออกเอาอวัยวะภายในออกมาจากความเชื่อที่ว่าเป็นการเอาอัตลักษณ์หรือความเป็นตัวตนของคนคนนั้นออกจากร่างกายนั่นหมายความว่าเมื่อวิญญาณออกจากร่างไปแล้วจะจำร่างตัวเองไม่ได้เพราะอวัยวะภายในไม่มีเหลือแล้วเมื่อกลับสู่ร่างเดิมไม่ได้ทำให้ต้องร่อนเร่และไม่สามารถกลับมาชำระความแค้นได้อีก นี่บอกตรงๆดิฉันไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลยแต่ไม่แปลกใจที่เจ้าไทยหรือผู้นำไทยเชื่อเรื่องพวกนี้อย่างงมงายอย่าว่าอย่างงนอย่างนี้ผู้นำไทยหลายคนมักเดินทางไปขอให้หมอดูอีทีที่พม่าดูเรื่องไสยศาสตร์เรื่องพวกนี้อยู่มากวชิราลงกรณ์เชื่อเรื่องพวกนี้แบบหัวปักหัวปั๊ม สุดท้ายทำไมไม่คืนร่างสุรชัยให้ครอบครัว หลังจากที่ได้พบศพซึ่งตอนแรกไม่เป็นข่าวใหญ่ แต่พอผู้สื่อข่าวในท้องถิ่นกระพือข่าวทำให้ทางการต้องออกมาพูดเรื่องนี้ในแง่การสอบสวนและการชันสูตรศพ โดยออกมายอมรับว่า2ศพแรกคือสหายของคุณสุรชัยจริง ส่วนนี้อาจเพื่อรอดูการตอบสนองจากสาธารณชนด้วย และก็เป็นไปอย่างที่คาด สังคมโกรธแค้น ที่ทำไมต้องทำกับผู้เห็นต่างขนาดนั้น จนนำไปสู่การชุมนุมประท้วงณแยกราชประสงค์ ทั้งๆที่ในระหว่างนั้นมีการห้ามมิให้ชุมนุมใดๆทั้งสิ้น ผู้คนร้องขอความเป็นธรรมให้กับเหยื่อ จนในที่สุดทางการตัดสินใจที่จะไม่เดินหน้าต่อใดๆในเรื่องนี้ เพราะเชื่อว่าการคืนศพสุรชัยให้กับครอบครัวจะยิ่งทำให้สร้างความโกรธมากขึ้น เลยคิดว่าการทำให้ศพหายไปเลยจะเป็นทางออกที่ดีกว่า อุ้มฆ่าตอนที่ 8 ลุงสนามหลวงและสองสหายผู้ติดตาม นับตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคม 2562 ผู้ลี้ภัยทางการเมืองของไทยและนักจัดรายการวิทยุ 3 คน ถูกส่งตัวจากเวียดนามกลับมายังประเทศไทยเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม แม่ของหนึ่งในนั้นคือสยามธีรวุฒิก็ตระเวนยื่นหนังสือไปยังหน่วยงานต่างๆเพื่อตามหาลูก และจนบัดนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆเกี่ยวกับ 3 คนนี้ ทั้ง 3 คนประกอบไปด้วยลุงสนามหลวงหรือชูชีพชีวสุด กฤษณะทัพไทยหรือสหายยังบลัด และสยามธีรวุฒิหรือสหายข้าวเหนียวมะม่วง มีรายงานข่าวว่าทั้ง 3 หลบหนีออกจากลาวไปยังเวียดนาม หลังจากสุรชัยแซ่ด่าน ไกรเดชลือเลิศหรือสหายกาสลอง ชัชชาญบุปผาวันหรือสหายภูชนะ ถูกอุ้มหายไปจากบ้านพักในลาว ก่อนจะพบศพกาสลองและภูชนะถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม และนำอวัยวะในช่องท้องออกแทนที่ด้วยแท่งเสาปูน ลอยอยู่ในแม่น้ำโขงซึ่งเป็นระยะเวลาหลังจากหายตัวไปนานถึง 16-17 วัน จากนั้นรายการของลุงสนามหลวงและพรรคพวกก็ยุติลง แหล่งข่าวหลายคนให้ความเห็นว่า พวกเขาต่างแยกย้ายกบดานหนีการไล่ล่า โดยต่อมาลุงสนามหลวงแจ้งข่าวว่า ขอยุติการจัดรายการชั่วคราว ก่อนหน้าจะเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมดังกล่าว ทางคสช.พยายามเจรจากับทางลาวหลายครั้งเพื่อขอตัวผู้ต้องหาคดี 112 แต่ทางนั้นไม่ส่งตัวให้ เพราะพวกเขาไม่มีกฎหมายเกี่ยวกับ 112 ขณะที่สื่อมวลชนรายงานว่าช่วงที่สุรชัยและพวกหายตัวไปนั้น เป็นห้วงเวลาเดียวกันกับที่ประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะเดินทางไปเยือนประเทศลาวเพื่องานประชุมร่วมนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอย่างไม่เป็นทางการ ความห่วงใยในสวัสดิภาพของผู้ลี้ภัยเหล่านี้ทวีขึ้นในหมู่ของผู้เคลื่อนไหวทางด้านประชาธิปไตยและนักสิทธิมนุษยชน เนื่องจากทั้ง3คนนี้ล้วนมีบทบาทการเคลื่อนไหวจัดรายการทาง YouTube เช่นเดียวกันกับกลุ่มของสุรชัย ทั้งยังมีความโดดเด่นมากกว่า สำหรับลุงสนามหลวงเขาเป็นผู้ที่มีประวัติการต่อสู้ทางการเมืองยาวนาน เป็นที่รู้จักในหมู่สหายเก่า ในหมู่ประชาชนที่ตื่นตัวต่อต้านรัฐประหาร คมช.ปี 2549 และเป็นศัตรูทางความคิดลำดับต้นๆของฝ่ายความมั่นคงไทย ชื่อจริงเขาคือชูชีพชีวสุด เกิดปี 2496 เข้าศึกษาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลในปี 2515 เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันกับนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์ นายแพทย์พลเดชปิ่นประทีป และเป็นรุ่นพี่นายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดช1 ปี เขาเป็นคนหัวดี แม้ตอนสอบเข้าจะรุ่งโรจน์ แต่ต่อมาความสนใจทางการเมืองก็เปลี่ยนชีวิตเขา หลังเหตุการณ์ 14 ตุลา 2516 ก็เข้าป่าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์ในเขตอีสานใต้ เขาเป็นนักสู้เรียกได้ว่าฝ่าวิกฤตต่างๆมามาก สมัยอยู่กับพกท.ได้รับมอบหมายให้ไปบุกเบิกเขตจันทบุรี ซึ่งค่อนข้างยากลำบาก เพราะมีการสู้รบกัน 3 ฝ่ายระหว่างเขมรแดง เขมรเสรี และพกท.แต่เขารอดชีวิตกลับมาได้ เมื่อสิ้นสุดยุคพกท.นักศึกษาคืนเมือง เขากลับมาศึกษาต่อที่คณะสาธารณสุขศาสตร์จนสำเร็จ แล้วต่อมาทำธุรกิจด้านส่งออกจนสามารถตั้งเนื้อตั้งตัวได้ เพื่อนของชูชีพระบุ เพื่อนๆเห็นว่าเขาไม่เคยหยุดอุดมการณ์ประชาธิปไตยและพยายามเผยแพร่ความคิดผ่านเวทีต่างๆเสมอ เช่นในเว็บไซต์พันทิป และมีบทบาทต่อเนื่องจนถึงช่วงรัฐประหารปี 2549 จากนั้นเจอคดี 112 จึงหลบไปใช้ชีวิตในต่างประเทศ เคยถูกจับขังคุกขี้ไก่ในลาว ในระยะหลังเขาเลี้ยงชีพด้วยการขายเรื่องทาง YouTube คุณชูชีพเป็นที่รู้จักกันดีตามสถานีวิทยุข่าวสารและการจราจร นามที่เขาใช้เพื่อโฟนอินตามรายการต่างๆ คือชูชีพ ไม่มีผู้จัดรายการข่าวทางวิทยุคนไหนไม่เคยรับสายชูชีพ และไม่มีคนฟังวิทยุข่าวคนไหนไม่รู้จักชูชีพ ทุกเรื่องที่เขาเล่าล้วนมีแต่สาระ และวาระที่เขาโฟนอินล้วนแล้วแต่ถูกจังหวะเวลา เสียงที่เขาพูดมีเอกลักษณ์จดจำง่าย เป็นคนฉลาดหลักแหลม เป็นผู้แสวงหาข้อมูลทุกๆด้าน และเป็นคนบ้าการเมือง ปี 2548 ถึงปี 2549 หลังเป็นนักวิเคราะห์การเมืองลึกลับมานาน ชูชีพตัดสินใจเปิดตัวอย่างชัดเจนในฐานะประธานชมรมพิทักษ์รัฐธรรมนูญ เดินสายพิทักษ์รัฐธรรมนูญ 2540 และรัฐบาลทักษิณยิ่งลักษณ์ ซึ่งในขณะนั้นอยู่ในบริบทก่อนรัฐประหาร 2549 ช่วงเวลานั้นกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยหรือพทม.และภาคีเครือข่ายในทุกสายงานเคลื่อนไหวล้มรัฐบาลจากการเลือกตั้ง ไม่เพียงเท่านั้นพวกเขายังไม่เชื่อในระบบเลือกตั้ง และเรียกร้องนายกพระราชทาน ชูชีพออกมาแสดงจุดยืนว่าต้องยึดถือในระบอบประชาธิปไตยต้องให้ประชาชนได้เลือกตั้ง องคาพยพต่างๆต้องไม่ขัดขวางการจัดเลือกตั้ง 2 เมษายน 2549 ทั้งยังฟ้องกลุ่มพันธมิตรในข้อหามาตรา 112 เพราะนำสถาบันกษัตริย์มาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง เขาได้พูดถึงสถาบันกษัตริย์อย่างโจ่งแจ้งไม่ว่าจะเป็นการบอกว่าต่อสู้กับอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อทำรงสถาบัน สถาบันสนับสนุนการเคลื่อนไหวของพวกเขา เขาคือหนึ่งในกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองที่สำคัญในยุควิกฤตทางการเมืองไทย ในวันที่ 20 สิงหาคม 2551 ศาลอาญากรุงเทพใต้อนุมัติหมายจับชูชีพชีวสุดในความผิดมาตรา 112 แต่นับตั้งแต่ปลายปี 2551 เป็นต้นมา ก็ไม่มีใครเห็นชูชีพปรากฏตัว ข้อมูลบางแหล่งระบุว่าเขาได้หลบหนีไปจีนอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะเข้าไปที่ประเทศลาว มีการเล่าว่าเท่าที่ฟังในช่วงแรก กลุ่มลุงสนามหลวงใช้คำหยาบคายน้อย ส่วนใหญ่ออกไปในทางเสียดสีล้อเลียนให้ชนชั้นนำดูตลกขบขันเสียมากกว่า พวกนี้ไม่ได้มองตัวเองเป็นสื่อที่ต้องมีมาตรฐานวิชาชีพ เขากำลังต่อสู้กับอำนาจรัฐ ที่เขาเห็นว่าเป็นเผด็จการและเป็นอันตรายต่อเสรีภาพและชีวิตประชาชน เขาเป็นองค์กรเคลื่อนไหว การพูดจาที่ก้าวร้าวหยาบคาย อาจจะเพื่อตอบสนองความรู้สึกกดดันคับข้องใจ และไม่มีทางออกของประชาชนกลุ่มหนึ่ง ผู้ที่ติดตามความเคลื่อนไหววิทยุใต้ดินอีกคนหนึ่งบอกว่า ในช่วง 1-2 ปีแรกนั้น กลุ่มเหล่านี้ยังไม่มีการนำเสนอทางออกทางการเมืองที่เปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐอย่างเป็นเรื่องเป็นราว การพูดถึงสาธารณรัฐเริ่มมีประปรายในช่วงปลายปี 2558 ขณะที่สื่ออย่างเนชั่น คมชัดลึก ซึ่งมักรายงานข้อมูลฝ่ายความมั่นคงอย่างต่อเนื่องระบุว่า กลุ่มของลุงสนามหลวงได้พูดถึงสหพันธรัฐไทย ในปลายปี 2559 หลังจากที่โกติไปร่วมจัดรายการด้วย ต่อมาราวกลางปี 2560 โกตี๋ถูกอุ้มหาย หลายคนคาดว่าเป็นเพราะรูปแบบการปลุกระดมดุเดือดและรุนแรงของเขา ต่อมาในเดือนกันยายน 2561 ปรากฏข่าวการกวาดจับประชาชนที่เกี่ยวพันกับสหพันธรัฐไทยหลายคน พวกเขาถูกทหารควบคุมเข้าค่ายทหารหลายวันก่อนส่งตำรวจ เพื่อแจ้งข้อหาตามมาตรา 116 คือยุยงปลุกปั่นให้เกิดความกระด้างกระเดื่อง และมาตรา 209 คืออ้างยี่และซ่องโจร ไม่มีใครรู้เป็นแน่แท้ว่าเกิดอะไรขึ้น มีความเป็นไปได้ว่าหลังจากที่ประยุทธ์เดินทางไปประเทศลาว มีกำลังทหารจากประเทศไทยเข้าไปในประเทศลาวเป็นจำนวนมาก ในขณะที่ทีมงานกองกำลังไม่ทราบฝ่าย ติดตามไล่ล่าจนลุงสนามหลวงและทีมงานอีก2คนคือสยามธีรวุฒิและกฤษณะทัพไทย ต้องหลบหนีเดินทางออกจากลาว ไปที่ประเทศสิงคโปร์และเดินทางกลับมาที่ประเทศเวียดนาม ราววันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2562 แล้วจึงถูกทางการเวียดนามจับกุมทั้ง3คนในข้อหาใช้พาสปอร์ตปลอม และถูกขังอยู่ในนครโฮจิมินห์จนกระทั่งถูกส่งตัวกลับไทยในวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมา ด้วยความร่วมมือจากสถานทูตไทยณกรุงฮานอย ส่วนชะตาชีวิตของคนทั้ง3นั้นไม่ทราบได้ ส่วนตัวดิฉันคิดว่าคงเสียชีวิตไปแล้ว เพราะรัฐบาลได้ออกมาปฏิเสธเรื่องนี้ว่าไม่รู้ไม่เห็นและปฏิเสธว่ายังไม่มีการส่งตัวกลับ หรือไม่มีการจับกุมแต่อย่างใด หลังจากนั้นมีการจับภรรยาและลูกชายของชูชีพเข้าค่ายทหาร 7 วัน ก่อนจะมีการปล่อยตัว และเมื่อมีข่าวว่าชูชีพ สยาม กฤษณะ ถูกส่งตัวกลับมาที่ประเทศไทย และยังคงเงียบหายอยู่จนปัจจุบัน ครอบครัวของชูชีพยังคงเงียบเสียง มีเพียงแม่ของสยามธีรวุฒิที่ตระเวนยื่นหนังสือร้องเรียนไปตามหน่วยงานต่างๆ ส่วนตัวกฤษณะนั้นไม่เป็นที่รู้จักเปิดเผยนัก และยากที่จะสืบค้นประวัติของเขา จบซีรีส์อุ้มฆ่าสุรชัยแซ่ด่าน ลุงสนามหลวงและสหายทั้งหมด ในคลิปต่อไปจะนำเสนอซีรีส์อุ้มฆ่า ต้าวันเฉลิมและป้าสลินทิพย์สิริวัลอย่าลืมติดตามกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังคลิปข่าวของมี่ม่อนจากช่องไอสัตว์กูขำ หากต้องการเรียกดูคลิปข่าวทั้งหมดของมี่ม่อน สามารถคลิกจากแฮชแท็กมี่ม่อนหรือเรียกดูได้จาก PlayList หรือคลิกจากลิงก์รวมที่วางเอาไว้ให้ใต้คลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ